ก็มา พามาเฮียพามาที่ ศาลเจ้านาจา ที่อ่างศิลา เดี๋ยว จะมาแก้ปีชง ที่นี่ ไป ไหว้ขอพร แก้ปีชง ทำบุญ บริจาคโลงศพ คุณป้าคะแก้ปีชงที่ไหนคะ เดินไปทางนี้ใช่ไหมคะ ทางนี้เหรอคะหรือ อ๋อ เดินทะลุมานี่ อ๋อต้องถอดรองเท้า ก็ อันนี้น้องคะแก้ปีชงตรงไหนคะ
ไหว้เลยนะฮะ
ปีชงค่ะ
ไหว้ ผมไหว้แก้ปีชง
ใช่ใช่
ร้านธูปเทียนด้านนู้นเลยพี่ใส่รองเท้าไปเลยฮะ
อ๋อใส่รองเท้าใช่ไหมคะ
ใส่ข้ามเลยพี่ เข้าได้ครับ
นี่เจ้าพ่อกวนอู จะไปแก้ปีชงหรือค่อยมาไหว้ เทพองค์นาจา ซาไทจือองค์แรก ไหนองค์ไหน นี่หรือเปล่า พระพิฆเนศ
พี่ขอพรเข้าไปด้านในตรงท้องใหญ่สีดำเลยนะคะหาเจ้าหน้าที่เลยท้องใหญ่สีดำ คุณพี่ฝั่งตรงนี้คุณพี่ฝั่งตรงนี้
นะจ๊ะ
เอาละค่ะขอบคุณมากค่ะย่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ พาพี่ปองไปซื้อน้ำยาอยู่
ไอ้ ปานีเบลน้ำมายังปานี อ๋อ นี่ที่จอดรถแล้วเราก็เดินมา จริงเราต้องจอดที่จอดรถนี่แหละ แล้วก็จะมีศาลให้เราไหว้ตรงนี้ ที่เขาบอก จะเป็น โชคลาภ สังกระจาย เป็นนาจา แก้ปีชงอะค่ะ คุณป้าคะ
ป้ายเหลืองใหญ่ข้างหน้าค่ะ
เดี๋ยวไปเลย อ๋อจุด19อ๋อกระถางเดี๋ยวค่อยไล่มาเรื่อยๆ อ๋อเป็นเทพ19พระองค์เดี๋ยวเราค่อยเดินไล่มาเรื่อยๆ อ๋อนี่เทพนาจา อืม เทพนาจา จานาจา ก็จะมา อ๋อแก้ปีชงที่นี่ ศาลเขาก็ใหญ่
ถ้าเขียนทุกอย่างที่โต๊ะนะคะ
ชุดแก้ปีชง
ปีชงชุดละ200 บาททางนี้ค่ะ
ปีชงค่ะ
ค่ะ200 บาทค่ะใหญ่นี้เลยค่ะ
แล้วไหว้ขอพรนะคะ
ขอพรชุดละ100ชุดนี้ค่ะ
อ๋อถ้า ไหว้ปีชงแล้วไม่ต้องไหว้ขอพรหรือ
ไหว้แยกกันไหว้เจ้าคนละองค์ อันนี้ไหว้ขอพรเขาไหว้องค์นาจาส่วนไหว้ปีชงก็ไหว้เทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตาค่ะ
อ๋อ อ๋องั้นขอสองอันเลยค่ะ
ใช่ ค่ะไหว้ทีละอย่างนะทำทีละที่นะคะเพราะว่าทำพิธีไหว้คนละแบบกัน
ค่ะ อ๋อเหรอคะค่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นแก้ปี
มีเวลาเดี๋ยวไปไหว้ขอพรก่อนแล้วค่อยมาทำปีชง
ค่ะค่ะ
ขอพรก็ชุดละ100
พรก่อน แล้วก็ไป ไหว้ขอพร ไปหาเจ้าหน้าที่เขา ดูแล ว่าทำยังไง พี่คะไหว้ขอพรทำยังไงคะ อ๋อ ถามเขา ก็ถ้า มาแก้เอ้ยไม่ มาไหว้ขอพรธรรมดาก็จะไหว้ตรงนี้จุดนี้
ออกมาก่อนรับรูป12 ดอกเลยครับ
อันนี้ ทำยังไงคุณป้า
ถวายของที่โต๊ะเลยลูกหนู
ถวาย อ๋อแต่ยังไม่ได้จุดเทียนเลย
ไม่ครับถวายของเลยครับหนูวางเลยวางเสร็จแล้วหยิบธูปเทียนออกมาน้ำมันกับส้มวางไว้
แต่พ่อนาจาวันนี้ลูกชื่อ
และครอบครัว
และครอบครัว
มาถวายผลไม้
มาถวายผลไม้
ยกขึ้นเลยครับอธิษฐานขอพรเลยครับ ผลไม้
ผลไม้
ธูปเทียน
ธูปเทียน
น้ำมันเติมตะเกียง
น้ำมันเติมตะเกียง
แก่เสด็จพ่อนาจา
แก่เสด็จพ่อนาจา
ลูกจะขอพร
ลูกจะขอพร
เสด็จพ่อนาจา
เสด็จพ่อนาจา
ตั้งจิตอธิษฐานขอพรครับสองคนใช่ไหมเมื่อกี้
คนเดียวค่ะ
หนูไปไหว้จุดไหนนะเมื่อกี้
เมื่อกี้หนูไหว้ตรงนู้นค่ะ นี่ไงคะหนูไหว้แล้ว หนูเคยมาแล้วค่ะ
เอาแล้วทุกหนูเอานับเลยครับ 12 ดอกนับเลย
ใช่ค่ะหนูวางไว้ตรงนี้
หนูยังไม่ได้จุดที่ใช่ไหมเริ่มต้นใช่ไหม
จุดเทียนเรียบร้อยแล้วค่ะ
เพิ่งจุดธูปจุดรอบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
12 ดอกก่อนเลย
ค่ะคุณป้าค่ะ
จ้ะวางเลยหนู
แล้วก็วางเลยนะคะขอถวายค่ะ
วางเลยครับวาง
แล้วไงต่อคะคุณป้า
แล้วหยิบถ้วยเทียนออกมา
โอเคค่ะค่ะ
ธูปกับเทียนออกมา เชิญเลยครับ
เดี๋ยวนะคะ
9 ดอกต่อเลยครับ
แล้วก็ไป
เอาของไปวางที่โต๊ะก่อนเลยครับ หนูมานี่เลยหนูมานี่เลยค่ะ เอาเทียนวางนะครับ
เดี๋ยวนะคะ
เอาเทียนวางเลยแล้วไปจุดที่ตะเกียงมาต่อเทียนเลยครับ
เอาเทียนวาง แล้วก็ปิด
เอาไปวางจานก่อนนะครับไปวางจานก่อนนะครับคนที่เพิ่งมานะครับ
อันนี้ไปจุดที่หนึ่งก่อนเลยใช่ไหมจ๊ะ
เอาลูก12 ดอกจุดเลยค่ะนี่หนูจุดที่ตะเกียงมาต่อเทียนหนูเลย
แล้ว
หยิบถ้วยเทียนออกมานะครับน้ำมันดับต้นวางไว้เลยครับ
เนี่ยหรือ วางไว้เดี๋ยวเราค่อยจุดเลย เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวไหว้ก่อน
จุดเทียนก่อนเลยนะครับ
อ๋อจุดเทียนเลยหรือ
อืม
อะไร11แล้ว
ค่ะจุด คุณป้าคะจุดเทียนเสร็จแล้วไปไหนต่อคะ
12 ดอกครับ หนูไปจุดไหนแล้วไปที่จุดไหนแล้ว
แล้วก็มาจุด12 ดอก
เอา14 29 ดอก14 29
เราจุด
12 สัดดอกครับหนูจุดเลยครับจุดแล้วเดี๋ยวย่าบอกให้ลูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เชิญนะครับ12 ดอกก่อนนะครับเริ่มต้นนะครับ
อ๋อ12 ดอกหรือว่า
12ครับ12เริ่มต้นหนูยังไม่ได้12ทีครับ12ก่อนเลย
สอง
เราก็มาจุด
9 ดอกต่อเลยครับ เอาคนที่เทียนเลยครับ12 ดอก12 ดอกนี่ก็หนึ่งพระพุทธนะครับ
น้องเก้าดอกต่อ
เห็นไหม และที่สองฟ้าดินที่กงครับป้ายสีเหลืองสามองค์นาจาองค์นี้สี่พระสังฆจายสีขาวกลับมาฝั่งนี้เดี๋ยวเอา12 ดอกก่อนออกข้างนอกเลยครับ
เอาใหม่เอาใหม่ค่ะคุณป้า
9 9 ไปเลยครับ1 2 3 4ข้างนอกเลยหนู
ไม่ หมายถึงว่า
ไปเริ่มที่พระพุทธเลยครับ
พระพุทธกี่ดอกคะป้า
3 ดอกหมดเลยครับเชิญเลยครับ
อ๋อพระพุทธแล้วก็ที่ไหนพระพุทธ
ฟ้าดินองค์นาจาพระสังฆจายหนูดูตามป้ายเลยครับดูตามป้าย
ค่ะค่ะ สามดอก พระพุทธก่อน แล้วก็ไปฟ้าดินองค์นาจาแล้วก็พระสังกัจจาย นะ อ๋อจุดที่หนึ่ง ใช่ค่ะ คาถาพระมหากัจจาย แล้วก็มา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังศรีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทูละโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโสพุทธธัมมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พระสัพปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพะลัง อรหันตานัง จะ เตเชนะ ลักขังพันธามิ สัพพโส สัพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พระสัพปัตตา ปัจเจกานันจะยังพะลัง อรหันตานันจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พระสัพปัตตา ปัจเจกานันจะยังพะลังอรหันตานัน จะ เตเชนะ รักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พระสัพปัตตา ปัจเจกานันจะยังพะลัง อรหันตานันจะ เตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา พระสัพปัตตาปัจเจกานันจะยังพะ ลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ
หน้าไหนต่อ
แล้วก็ไปจุดที่สอง จุดที่สองจุดไหนคะ
ฟ้าดิน
สองฟ้าดิน เดี๋ยวไหว้ฟ้าดิน จุดที่สองนี่
อ๋อจุดสาม
องค์ที่ตีแบบ้อ องค์เง็กเซียนฮ่องเต้เทพเทวาทุกๆพระองค์ ครับ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้ฟ้าดินองค์ทีตีแบบ้อ องค์เง็กเซียนฮ่องเต้เทพเทวาทุกๆพระองค์สาธุ แล้วก็มาจุดสามองค์นาจาสามดอก ข้าพเจ้าขอกราบเจ้านางสาว
เจ๊ฝาไปไหน
ยังของไม่เสร็จ
ฮะ
ของไม่เสร็จ ของอยู่แถวด้าน
จุดที่สี่
ไหว้องค์นาจาจุดที่สามแล้วเราก็จะมาไหว้พระสังกัจจายจุดที่สี่ ต่อ แล้วก็เราก็ พอเสร็จแล้วที่ไหว้ 4 จุดเสร็จแล้วเราก็จุด26ดอกเพื่อจะไปไหว้เทพข้างหลังเริ่มต้นที่องค์ที่6เลย
กระถางละสามดอก
ตรงนั้นเลยหมดเลย
นี่ไม่ได้ต้อง
3 3 3ไง3 3 3
ระวังนะครับขอบคุณมากครับ เอาหนู23หนูภาคตรงกลางโต๊ะที่7 องศา
จ้าจ้า
เอาไหว้ไงลูก
อืม
ทันหรือเปล่าให้ว่าระวัง
คุณป้าคะ26เสร็จแล้วค่ะ
ข้าไปเลยครับข้าไปจุดที่6เลยหนู
จุดแล้วจุดที่5ตรงไหนครับป้า
แล้วหนูปักแล้วใช่ไหม9 ดอกนี้ลูก เมื่อกี้9 ดอกหนูปักได้ยังกระถางละ3 ดอกด้านหน้านี้ปักได้ยังปักแล้วก็ข้าไปโต๊ะที่6เลย
ปักแล้วค่ะปักจุด แล้วปักแค่4จุด อีก5จุดที่5อยู่ตรงไหน
จุดที่5นี่9 ดอกนี้หนูไหว้ยังเมื่อกี้นี่หนู
อ๋อ9 ดอกยังค่ะ
เอาปักเลยค่ะปัก9 ดอกเลย
ตรงนี้9ดอกใช่ไหมคะ
ช่วยหน่อยพี่จอย
อ๋อ เดี๋ยวนะคะตรงนี้เขียนจุดที่5อ๋อ3ดอก อ๋อโอเค อ๋อตรงนี้จุดที่ เราก็เอาไปปักกระถางตรงนี้อย่างละ3เราก็เดิน วนขวาไป เรียง6 ปลอดภัย อ๋อเราก็ไว้ที่ เราก็เริ่มแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้อะไรเอ่ย นะคะ ก็ปักเอาไว้ปักตรงนี้ จุดที่7ก็จุดที่8จุดที่8ก็3ดอก จุดที่8แล้วก็ จุดที่9ที่9แล้วก็ไหว้ ที่9องค์อรหันต์จี้กง จุดที่8นี่ จุดที่8จุดที่9อรหันต์จี้กง แล้วก็ เทพเจ้า อ๋อหลายเทพเจ้า ไว้ กิมฮวย จุดที่10กิมฮวยเทพเจ้า แล้วก็จุดที่11 2 13ตรงนี้5ดอก เมื่อกี้จ่ายไปแล้ว3ดอกเดี๋ยว ปักไปค่ะ5ดอกตรงนี้5ดอก6ติ๊ก เดี๋ยวต้องมาไปจุดใหม่ไม่ ก็ขอไหว้ พอเราจุด26ตรงด้านขวาแล้วเราก็เสร็จแล้วเราก็มาจุด29
9 ดอกเสร็จต่อ26 ดอกเลยนะครับ
อันนี้29ก็บอก เริ่มที่13
เบอร์22อยู่ด้านนู้นครับ
เรียงตามเบอร์ นี่เบอร์อะไร อ๋ออันนี้เบอร์21พระพิฆเนศ21เราไปจุด ตะเกียงตรงนี้
พี่โก้เดินเข้าไปนู่นเลย ลาผลไม้อ่ะ นะเข้าไป
แล้วก็ ไปที่13เริ่มต้นที่13 จุดที่ พี่คะจุดที่13น้องจุดที่13อยู่ไหนฮะจุดที่13อ๋อตรงนู้น อ๋อจุดที่14จุดที่14 3ดอก แล้วก็ เทพต่างๆอันนี้เป็นจุดที่15 15ไหว้ แล้วก็จุดที่15จุดที่16ก็อันนี้เป็นจุดที่16แล้วก็มาจุดที่17ที่17จุดที่17แล้วก็มาจุดที่18เราจุดที่18จุดที่19ที่19จุดที่20นี่คือจุดป้ายจุดที่20แล้วก็จุดที่21พระพิฆเนศ3ดอก เราก็มาหยิบ น้ำมันไปเติมตะเกียงน้ำมันจุดอันไหนก็ได้ที่มีน้ำมันมีส้มเราก็หยิบ ไปเติม เราก็มาเติมน้ำมันตะเกียง
แล้วมาจบที่สี่นี่นะคะ นับเลย หนูไหว้กี่คนสองคนเหรอ ไหว้ต่อให้เพื่อนด้วยใช่ไหมเอาหนูสองคนก่อนเลยแล้วเดี๋ยวของเพื่อนหนูอธิษฐานให้เขาด้วย อันนี้หนูสองคนก่อน ยกการเพิ่มขึ้น
ค่ะ
เสด็จพ่อนาจา
เสด็จพ่อนาจา
ผลไม้ที่หนูมาถวายวันนี้
ผลไม้ที่หนูมาถวายวันนี้
จะขอไปทานเป็นสิริมงคล
จะขอไปทานเป็นสิริมงคล
จะได้โชคดี
จะได้โชคดี
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัย
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
เฮงๆรวยๆ
เฮงเฮงรวยรวย
สาธุ
สาธุ สาธุสาธ
เอาหนูหยิบน้ำมันตะเกียงก่อนลูกแล้วเดี๋ยวมาลาผลไม้
ุ ค่ะ
เอาเลย วางเลยวางเลย
ค่ะ
เอาเสร็จแล้วโชคดีครับเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไว้เฉยยังครับยกการพูดสาธุสามครั้งหยิบต้องใส่ถุงหยิบน้ำมัน
มาคะไอ้น้ำมันตะเกียงทิ้งที่ไหนคะนี่
ใส่ในกระป๋องแล้วครับ
อ๋อ ตรงนี้ อ๋อ กดค่ะ แล้วก็ไป นั่นต่อ ไปแก้ปีชงต่อ